สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศูนย์สอง Striker วันนี้เราอยู่กันใน Jukucrush Junior เซิร์ฟเวอร์ในซีซั่นที่ สี่ และวันนี้เราอยู่กันกับตากล้องคาตาลุนะครับ ที่ไม่มี replay mod และก็สเปแวนหรือน้องเอ็มของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย
สวัสดีครับ
้
เอ่อก็วันนี้เราจะมาทัวร์บ้านของน้องเอ็มนะครับ ได้ข่าวว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก แต่ว่าอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่อยู่คนเดียว
ชื่อหมู่บ้านชื่ออะไรฮะ
ชื่อว่าหลีเฮมทาวค่ะ
<laughs> หลีเค็มได้ได้แรงบันดาลใจจากไหนครับถามก่อน
มันเป็นชื่อแก๊งเราค่ะแก๊งที่โรงเรียนเนาะเราก็เลยเอามาตั้งชื่อว่าชื่อมันน่ารักดี
อ๋อ อ๋อโอเค ชื่อคิวคิว
ใช่ค่ะน่ารักน่ารัก
โอเค ยังไงเดี๋ยวน้องเอ็มพาทัวร์หมู่บ้านตรงนี้เลยตามสบายนะ เดี๋ยวพี่จะเต็มให้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดพี่มีคำถามพี่จะถามไปเลยนะ โอเคสามสองหนึ่งทัวร์ครับ
โอเคค่ะโอเคแล้วก็จะเริ่มด้วยตรงนี้เนาะที่จะเป็น Nether ที่จะเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านเลยก็จะเป็นหอนาฬิกาตัวนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็น
ซึ่ง
Nether Hub ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เราจะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะก็คือฝั่งนี้กับฝั่งตรงนู้นซึ่งเราจะแบ่งชัดเจนก็คือฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับก่อสร้างทั้งหมดนะคะสิ่งก่อสร้างพวกบ้านอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นพวกเอ่ออุตสาหกรรมนะคะพวกฟาร์มผลผลิตอะไรพวกนี้จะส่วนใหญ่
โอเค อืม อ๋อ แบ่งโซนไว้เลย
เนาะ ใช่ค่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยเห็นธงข้างบนนั้นไหมคะ
อ่าอ่าธงธงสีฟ้าชมพูขาว
ใช่ใช่ธงนั้นชื่อว่าธง transgender flag ค่ะก็คือเป็นธงของเพศ transgender ก็คือ represent เพศสภาพของเรานั่นเองเนาะ
อ๋อ
เอาไว้จุดศูนย์กลางเมืองเพื่อแบบอืมสื่อสื่อถึงเราอะไรเงี้ย
อืม ก็คือเราเป็นเพศที่สามใช่ไหม แล้วเราแบบเรามาทำธงนี้ไว้เพื่อแบบเป็นสัญลักษณ์ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าของ
ใช่ค่ะ หมู่บ้านของกระเทย
อ๋อ โอเคครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้นี่สีสายรุ้งนี่ก็นับเป็นไอ้นี่เหมือนกันปะ
สายรุ้งจะเป็น แอล จี บี ที ค่ะจะเป็นรวม
อ๋อจะเป็นจะเป็นอีกอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นรวบอันนี้คือหมายถึงว่าจะเจาะละเอียดกว่าอย่างนี้
คือ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสาวสองนะคะ
สามสอง
สาวสอง
สสามสอง
สาวประเภทสอง
อ๋อ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเราค่ะที่เราสร้างตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือปกติก็เข้ามาก็คือเข้ามานอนอย่างเดียวมันแบบก็เลยแบบยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากก็จะเป็นเรียบๆชั้นบนก็ยังไม่มีอะไรเนาะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่ง
อืม ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่างเลย
แต่ยังแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย
โล่งเป๊ะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็มาทางนี้ก่อนละกันอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวค่ะที่ไม่ได้ใช้งานจริงนะครับเอาไว้ตกแต่งเฉยๆ
ๆโอ้แต่สวย
แล้วก็เป็นเอ่อกังหันลมเนาะเออลืมบอกไอ้ไอ้หอนาฬิกาตรงกลางนั้นเราออกแบบเองนะครับแต่ว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้เจ้ากังหันลมนี้นิดนึงเพราะว่าหอนาฬิกาตรงกลางมันไม่มีแบบอินเทอร์เน็ตที่เราต้องการเราก็เลยออกแบบมันเอง
ก็เลยใช้จากไอ้เจ้านี่เลยเจ้า
ใช่ใช่ค่ะใช้เป็น reference นิดหน่อย
อืมแหล่งอ้างอิงมาเพื่อทำเป็นหอนาฬิกาตรงกลาง
ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็จะยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าแต่เดี๋ยวอนาคตเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มโอเคค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางแยกนะคะสองทางไปทางนี้กับทางนี้ไปทางนี้ก่อนละกัน
อืม ซ้ายกับขวาเอาไปซ้ายก่อน
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตลาดนะคะชื่อว่าหลีเฮมมาร์เก็ตเนาะ
เข้ม
ซึ่งจะเป็นตลาดที่ใช้งานได้จริงนะคะในอนาคตก็คือเดี๋ยวจะเอา เอ็น พี ซี เนี่ยมาไว้แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะใช้แลกของได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
<laughs> จริงๆเลยคือเราอะย้าย เอ็น พี ซี มาแล้วรอบนึงแต่ว่าเราลืมวางม็อบ mob respawner ก็เลยโดนโดนแดกไปเรียบร้อยแล้วก็เลย
มันกินไปทั้งทั้งโซนเลย
ใช่เศร้ามากหมดเลยอะ
โอ้โห
เอ็น พี ซี เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยน่าจะตกแต่งอีกอาจจะมีแบบหอคอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นแบบกองฟางตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เสร็จ อืม
โอเคค่ะย้อนกลับไปตรงทางแยกเมื่อกี้แป๊บนึง
ทางขวาแยกขวา
ใช่โอเคทางแยกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเดี๋ยวเอาด้านซ้ายก่อนละกันตรงนู้นเล็กๆ
อ่ะซ้ายบ้าน
เห็นไหมคะเล็กๆตรงนี้ดูตรงนี้มันจะเป็นเหมืองค่ะไม่มีอะไรมากเนาะช่างหัวมัน
อ๋อโอเค
โอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ยักษ์เนาะที่เราออกแบบเองมันก็จะเละๆนิดนึงเนาะมันก็จะแบบดูรกๆนิดนึงแต่ก็ได้เท่านี้แหละ
ก็สวยแล้วก็สวยอ่ะอืม
ค่ะ อันนี้ตั้งใจว่าจะทำเป็นวงเวียนที่จะแบ่งทางไปได้อีกสามทิศเลยค่ะตรงนี้หนึ่งสองสาม
โห
อ่าแล้วก็มาอันนี้เนาะอันนี้อันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะที่เราหลังจากเราใช้งานจริงมาสักพักนึงเนี่ยเราก็เพิ่งมาทราบว่ามันเล็กเกินไปแล้วมันเก็บของใน Minecraft ไม่พออ่ะก็เลยมีแผนว่าเดี๋ยวจะทุบทิ้งทั้งหมดแล้วก็จะสร้างใหม่
อ๋อคือของของเก็บไม่พอเลย
ใช่คือคือของอะเก็บพอค่ะแต่ว่า item มันไม่มันไม่พอค่ะ
อ๋อคือมัน
ไม่พอต่อจำนวนกล่อง
อ๋อ
ชนิดของ item ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทุบแล้วก็สร้างใหม่นะคะ
ก็คือเป็นที่เก็บของที่แบบว่าเก็บทุก item อยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่พื้นเทอราโคต้า
เดี๋ยวกดให้ค่ะโอเค
โอเคโอเค
แล้วก็อ๋อลืมตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเห็นพื้นที่ว่างตรงนี้ไหมคะคือจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ค่ะที่เราทำร่วมกับบิดาแห่งรถไฟในเซิร์ฟนี้นะคะก็คือกันจังนั่นเอง
ไหน เฮ้ย
ก็คือจะทำเป็นหลีเค็ม station ค่ะเป็นทางรถไฟจากวาร์ปวาฮาร่ามาที่บ้านของเรานั่นเองเป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกอันหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อวาร์ปวาล่า ตกใจพี่นึกว่าแบบ warp จากบ้านกันจังมานี่เลยโอ้โหพี่ตกใจ
เอออันอันอันนั้นก็เกินไปนะคะ
ไกลอยู่นะพูดไปเล่น
วันละห้าหมื่นบล็อก
โอเคแต่ก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบใหญ่ๆเลยคือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อสนามบินนะคะที่จะแบบมีจุดรับคนเข้าเมืองหรืออาจจะแบบเก็บกระเป๋าอะไรเงี้ยเนาะ
สนามบินโอ้พี่ในในหัวพี่แบบโอ้โหแบบมันบึ้มแบบมันใหญ่กว่านี้มากอ่ะคือแบบโอ้โห
โอ้ยก็ไม่ไม่ขนาดนั้นจะแบบใหญ่ประมาณนึงแต่คือไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับโซนนี้เนาะ
อ่าโซนสร้างบ้านหมดแหละ
อ๋อมีมีบอลลูนอีกค่ะตรงนั้นบอลลูนเนี่ยเป็นโปรเจกต์อีกอันหนึ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะทำโปรเราจะทำบอลลูนเนี่ยเยอะๆแบบว่าลอยอยู่แบบตามเมืองอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผสมกันไปเนาะอืมเพิ่มสีสันให้กับเมือง
อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเรื่องธีมของเมืองหน่อยธีมเมืองเอาเป็นธีมอะไร
เป็น medieval ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ medieval เก่าอะค่ะคือเป็น medieval ที่มีความร่วมสมัยแต่ก็ไม่ใช่ modern จ๋าค่ะ
อ๋อเป็นแบบเหมือนชุกอ่าช่วงเปลี่ยนผ่านอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่โอเคไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะตรงนี้แคบนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอนอนก่อนมืดแล้ว
โอ้โหพกพกเตียงแล้วโอ้โหพกพกพกเตียงไว้เลย
ตกไปแล้วโอเคไม่ได้ปักท็อตไว้ไงโอเคตรงนี้ก็ได้เป็นส่วนของอุตสาหกรรมที่เอาจริงๆคือเราไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้เท่าไหร่เราเลยยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะก็เลยของมันยังมีน้อยๆอยู่เนาะ
ของมีน้อยๆก็เพราะว่าไม่ได้ตกแต่งแต่ว่าฟาร์มนี่ทำไปหลายฟาร์มแล้วใช่ไหม
ทำไว้ประมาณหนึ่งค่ะแต่ไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าส่วนมากเราจะสร้างอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เราไปดูกันเมื่อกี้
ฮะแบบ
หมายถึงว่า
หมายถึงสร้างอะไรพวกนี้อยู่อีกฝั่งนึงมากกว่าฟาร์มไม่ค่อยยุ่งว่างั้น
ใช่ค่ะใช่ๆๆโอเคตรงนี้ก็จะเป็นทางสี่แยกค่ะที่ก็น่าจะไปได้อีกไกลประมาณหนึ่งแล้วก็ตั้งใจว่าทำให้แถวนี้มันแบบว่าครึกครื้นนิดหนึ่งอะค่ะอาจจะมีแบบคือด้วยความที่แถวนี้มันเป็นอุตสาหกรรมใช่ไหมคะเราด้วยความที่เราเป็นคนช่างมโนนะคะเราก็คิดว่าอาจจะมีแบบหอพักหรืออาจจะเป็นสวนสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมีหอพักเพราะว่าคิดว่าตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งชุกชุมของคน
อืม ของคนทำงานอะไรเงี้ยค่ะอืมโอเค
ชอบชอบความมโนชอบชอบชอบ
<chuckles> โอเคตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี ที่เอ่อ golem เยอะจัง
ใช่เป็นฟาร์มโกเลมเลย
เข้ามาได้นะคะแต่ว่าคือมันค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งที่เดี๋ยวเราเล็งไว้ว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะทุบทิ้งอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันเล็กไปมากๆ เอ็น พี ซี มันไม่พอกับที่กับที่เราต้องการน่ะค่ะคือตั้งใจว่าจะทุบทิ้งในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วโมเดลมันก็แบบ
เก่าเหรอหรือว่า
ออกโมเดลมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากับที่เราสร้างเท่าไรก็คิดว่าจะลบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่เนาะค่ะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเป็นสะพานค่ะชื่อสะพานว่าสะพานเคมบริดจ์
ครับแคมบิด
เอ่อไป search ความหมายในกูเกิลเอาเองนะคะมันไม่ค่อยดีค่ะ
อืม คาตารู้ไหม
ข้ามไปก่อน
<laughs> ไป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 ก็ได้ไปก็ได้ใครใครสงสัยไป search เอาแล้วกันนะครับผมไม่พูดในคลิปแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือน
โอเค
เอ่อแต่ให้เดานะอย่า
กัน
search ที่สาธารณะ
<chuckles>
อ่าโอเคใช้แบบเอ่อแถบดำหาเหรอ
อื
<chuckles>
มใช้
search แบบอยู่คนเดียวแล้วกันค่ะ
อ๋อ search อยู่คนเดียวอ๋อโอเคโอเคโอเคคุณ
ใส่หมวกแล้วหยิบแว่นขึ้นมา
คุณทำผมอยากรู้ขึ้นมาทันทีทันใดแล้วนะ
<chuckles> เดี๋ยวบอกหลังไมค์ก็ได้ค่ะ
<laughs> เฮ้ย
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสะพานที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเห็นว่ามันจะเรียบๆอยู่เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะตกแต่งเพิ่มค่ะแล้วก็ข้างบนเนี้ยค่ะเห็นที่โล่งๆข้างบนนี้ไหมคะคือเราตั้งใจว่าจะทำเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างค่ะแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นรูปปั้นอะไร
อ่ะ แล้วทำไมมีตรงนี้มีเขียนว่า Minecraft ที เอช อ่ะ
<chuckles> มันซื้อมาไม่รู้จะแปะไว้ไหนก็เลยแปะไว้แถวนี้
อ๋อ
โอเคแล้วก็เดินลงมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพืชพันธุ์เนาะเกี่ยวกับเกษตรทั้งหมดนะคะ
อ่าเกษตร
คือจะเป็นพื้นที่เกษตรอ่าอันนี้จะเป็นฟาร์มอ้อยหนึ่งอันแล้วก็จะเป็นฟาร์มข้าวสองอันค่ะ
อ้อยกับข้าวฮะอ๋อฟาร์มข้าวอยู่นี่แล้วฟาร์มอ้อยอยู่นี่
ใช่ค่ะใช่ๆแล้วก็อ่าข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่ที่เก็บอ้อยเนาะแต่ก็ไม่ต้องลงไปหรอกค่ะมันค่อนข้างรกมาก
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้เก็บอะไรเท่าไรแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฟาร์มข้าวที่เราใช้ระบบของรางรถไฟเนาะซึ่งเราได้ยินมาว่ารางรถไฟมันทำให้เซิร์ฟ lag ใช่ไหมคะเราก็เลยหลีกเลี่ยงโดยการที่นานๆทีเราจะมาใช้ทีอะก็เลยสังเกตได้ว่าในกล่องก็คือจะมีผลผลิตค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้
ก็คือไม่ได้เปิดเป็น auto เป็นใช้มือแทน
ใช่ค่ะ คือนานๆจะมา เอ เอฟ เค ที เพราะว่าไม่อยากให้เซิร์ฟ lag อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จริงๆตั้งใจว่าจะตกแต่งแบบว่าเป็นโซนธรรมชาติค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ก็คืออาจจะเป็นแบบมีนกแก้ว มีแมวมาแบบนั่งๆอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
โอเคค่ะ ก็ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับทัวร์บ้าน
หมู่บ้านของน้องเอ็มหมดแล้ว
ใช่ค่ะหมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเอ็มบินขึ้นได้ไหม
ได้ค่ะ ได้
ขึ้นขอไปจบบนบอลลูนเนี่ยโอ้โห
ๆมีรูด้วยยังไม่ได้อุดเลย
อุ้ยบอลลูนมีรูลองมาล่วงนะอ่ะโอเคไอพี่เห็นมันหลายครั้งแล้วน้องเอ็ม
<chuckles> คะ
ทำไมน้องเอ็มไม่ใส่รองเท้า ทำไม
<chuckles> คือมันหายไปนานแล้ว แล้วน้องก็ขี้เกียจ craft อะ ก็เลยไม่ ไม่ใส่มันแล้วกัน
อ๋อคือพี่ชอบพี่ชอบในความแบบไอเดียของแกที่แบบว่ารองเท้าแกเป็นรูปกระต่ายใช่ไหมพี่เดาเป็นกระต่ายใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ ๆ
โอ้โหหลายหลายครั้งที่เข้าซื้อมันไม่ค่อยได้เห็นแกใส่รองเท้าพี่ก็สงสัยเอ๊ะแกอะไรกับรองเท้าหรือเปล่า
<chuckles> มันหายไปนานแล้วค่ะ แล้วก็ขี้เกียจ ขี้เกียจทำ
อ๋อ โอเคโอเคอ่าพี่นึกว่าเป็นเหตุผลเพราะรองเท้านี่อ่ะเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปละสี่คำถามพี่ลืมบอกไปเลยว่าเรามีคำถามเราเริ่มถามกันเลยดีกว่าน้องเอ็มทำไมถึงสมัครเข้ามาใน Jukucrush เหรอ
ครั้งแรกเลยค่ะที่เรารู้จัก Jukucrush อะ คือตอนที่เราประมาณ ป. หก อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ติดตามข่าวสารบ้าง แต่ก็คือติดตามผ่าน ๆ น่ะค่ะ คือไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ว่าประมาณตอน Junior ซีซั่น สี่ เขาปิดรับสมัครเนี่ยค่ะคือเพื่อนเราอะทักมาว่า
อืม
"ปีหน้าสนใจมาเล่นด้วยกันไหม แบบมันมีคนเยอะ ๆ แบบว่าน่าจะสนุกดีนะ" เออ มันก็น่าสนใจดีก็เลย เอ่อ วางกับเพื่อนไว้ว่า เดี๋ยวภายในปีนั้นน่ะเราจะลองทำยูทูบดู เพื่อที่จะเก็บยอด sub ให้ได้ประมาณหลักร้อย อะไรเงี้ย แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวมาสมัครเล่นกัน
อืม
แล้วทีเนี้ยประมาณไม่กี่วันหลังจากนั้นน่ะค่ะ ก็คือก็เปิดรับสมัคร Junior สี่จุดห้า เนาะ แล้วก็สมัคร แล้วก็ติดเป็นตัวสำรอง แล้วก็ได้เข้ามาเล่นก็ประมาณนี้
อืม ก็คือแบบว่าจะมาเล่นกับเพื่อนแล้วเหมือนว่าเพื่อนสมัครมาไหมเนี่ยตอน สี่จุดห้า
เพื่อนไม่ได้สมัครค่ะ
อ๋อแต่เราสมัครมา
ใช่ค่ะ สมัครมาคนเดียว เพราะว่าเพื่อนขี้ อาย
อ่ะโอเคคำถามแรกคำถามที่สองนะหลังจากน้องเอ็มเข้ามาใน
ค่ะ
Jukucrush เนี่ยน้องเอ็มได้เจอได้แบบได้พบปะอะไรไปบ้างได้อะไรกลับไปบ้างหลังจากเข้ามาในจูเนียร์
อืม อันเนี้ยเราว่าทุกคนน่ะน่าจะตอบคล้าย ๆ กันเลย ก็คือน่าจะเป็น น่าจะตอบว่าเพื่อนเนาะ คือมันได้จริง ๆ อะ มันเป็นสังคมที่ดีมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย คือถึงเราจะแบบอาจจะเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งอะ แต่ว่าคือคนที่นี่เขาค่อนข้าง welcome อะค่ะ คือแค่เข้าดิสไปเงียบ ๆ อะไรเงี้ย เขาก็ชวนคุย แล้วก็แบบเกิดสานสัมพันธ์ที่ดี ถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆ เราจะไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ แต่ว่าช่วงหลัง ๆ มาเนี่ยก็ เออ เริ่ม เริ่มแบบรู้จักคนนู้นคนนี้แล้ว
โอเคได้เพื่อนอ่ะข้อต่อไปข้อเนี้ยพี่เพิ่งเปลี่ยนเลยพี่เพิ่งเปลี่ยนในคลิปคลิปนี้เลย
ค่ะ พี่นุ้ย
ช่วยบอกข้อเสียของจูเนียร์ซีซั่นนี้หน่อยครับ
โอ้โฮ ให้พูดจริง
แบบ
ๆ เหรอ
ให้พูดเลยแบบว่าพูดเลยว่าเจออะไรบ้างพี่ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือคาตะก็จะได้เอาไปปรับแล้วก็คนดูอาจจะแบบฟังแล้วเออเออกลุ่มหรือว่าการที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมนุษย์ไม่ใช่ว่าเรามีแต่ข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเหมือนกันอยากให้น้องเอ็มพอจะแบบเจอตรงไหนที่แบบว่าน้องเอ็มไม่โอเคหรือน้องเอ็มรู้สึกว่าตรงนี้เราปรับได้นะช่วยบอกพี่และคนดูทีว่าเจออะไรบ้างในข้อเสียหนึ่งอย่างสองอย่างล่ามาเลยพี่พร้อมฟังเพิ่งเปลี่ยนกับน้องเอ็มเลย
<chuckles> โอเคค่ะเอาจริง ๆ พูดตรง ๆ เลยนะคะ ก็คือเราว่าที่เราเจอมาคือมีปัญหาเรื่องของมารยาทกันน่ะค่ะคือเราเจอตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาเลยอะค่ะ
อืม
คือเราโดนแทรกคิวอะไรบ้าง อะไรเงี้ย แต่เราก็ เราก็มองว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้นะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันเกิดขึ้นเรื่อย ๆ เลยอะค่ะ เราก็พยายามจะไม่ว่าอะไรเขา แต่ก็บางทีเราก็แอบแบบทำให้เขารู้บ้างนะครับว่าแบบ เออ เรา เราไม่โอเคนะที่แบบทำตัวไม่มี ไม่มีมารยาทใส่เรา อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็โอเค ตอนนี้เราก็คุยดีกับเขาแล้วค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันแล้วอืมก็
ก็คือเรื่องมารยาทตอนแรก
ใช่ค่ะ น่าจะมีข้อเดียวนะคะ
โอเคครับก็ให้คนดูรู้ไว้ว่าก็อาจจะมีบ้างฉะนั้นก็ปรับปรับตัวไปใครมีอะไรไม่ดีไม่สบายใจไหนก็คุยกันปรับความเข้าใจกันเนาะโอเคขอบคุณสำหรับข้อสามมากเลยจ้า
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญอย่าทำ
ค่ะ
อย่าปฏิบัติอย่างนี้แล้วกัน
ครับผม
อืม
เออ
โอเคก่อนจะไปข้อสี่มีอะไรอยากจะย้ำอีกไหมน้องเอ็ม
ค่ะ ข้อที่เด่นที่สุดเหรอ
ใช่ที่แกอยู่ใน Jukucrush จูเนียร์
อ๋อ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้คาตาพี่
ไม่คือคำถามมันยากอะ ยิ่งกว่าประกวดนางงาม
ยาก
อยู่ดีก็โยนมา
เป็นแค่คลิปของน้องเอ็มนะถามคาตาได้แล้วเพราะพี่ไปเจออะไรหลายๆอย่างมาแล้วพี่อยากจะปรับกับคำถามสี่คำถามนะแล้วคือเพิ่งมาปรับตอนแบบ สี่จุดห้า ไงเหลืออีกแค่ สองสาม คนที่ต้องไปถ่ายก็เดี๋ยวจะใช้คำถามนี้ไปถามพวกเขาอีกรอบนึงแต่น้องเอ็มเป็นคนแรกที่พี่ใช้
อืม โอเค เราขอฝากข้อสามเพิ่มแล้วกันค่ะเรื่องเอ่มใช่ค่ะเรื่องมารยาทเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มารยาทสิเราจะเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือคิดว่าปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องของเซิร์ฟกระตุกนะครับพี่หนุ่ยคือมันก็นานๆกระตุกทีละค่ะช่วงหลังๆมาเนี้ยแต่ว่าคือช่วงแรกๆคือเล่นไม่ได้เลยคือแบบต้อง
มารยาท ปัญหา
เอ เอฟ เค นานๆนานๆถึงจะเล่นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็โอเคละ
อืม ก็โอเคเพราะว่าคนเล่นน้อย
<laughs> ใช่ค่ะติดเกมหลักไปหมดแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณสำหรับสามข้อที่พูดมามากอ่ะข้อสุดท้ายก็จะจบกันแล้วช่วยฝากบอกกับคนที่อยากเข้า
โอเคค่ะ โอเค
Jukucrush Junior ในซีซั่นต่อไปหน่อยครับบอกอะไรให้เขารู้แบบเป็นกำลังใจหรือแบบเตือนเขาอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในใจตอนนี้อยากบอกกับเขาช่วยบอกที
โอเคค่ะ เออเราอยากฝากไปถึงคนที่อยากเข้าแล้วกันก็คือเวลาสมัครอะค่ะมันจะมีฟอร์มหนึ่งที่เขาจะให้ใส่ผลงานช่องเกี่ยวกับผลงานคือเราอยากเน้นตรงเนี้ยสำหรับคนที่อยากเข้านะคะเน้นให้หนักๆเลยคือคืออย่างของเราอะคือเรามั่นใจมากๆว่าเราอะเข้ามาได้ด้วยผลงานแน่ๆเพราะว่าคือเราไม่ YouTube เราอะมีประมาณสิบ sub อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบแนะนำตัวเราก็ไม่ได้น่าสนใจคือเขาไม่ต้องมารับเราก็ได้อะถ้าเขาไม่เห็นผลงานเราเพราะงั้นเนี่ยเออคนที่อยากเข้านะคะปีหน้าเนี่ยคุณมีเวลาอีกนานคุณฝึกไปเลยคุณทำอะไรคุณทำไปเลยค่ะแล้วก็ผลงานไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับ
อืม
Minecraft ทำอะไรก็ได้ก็ประมาณนี้เนาะที่อยากฝาก
โอเคครับขอบคุณน้องเอ็มมากเลยอะไรกันโตใจมากสำหรับสี่คำถามที่อยู่ๆก็ถูกดัดแปลงมาสำหรับคลิปนี้คลิปแรก
ค่ะ <chuckles>
จุดจุดนี้ผมเพิ่มเติมอะไรเล็กน้อยได้ไหมพี่
โอ้ย
อ่ะได้แต่คาถาพูดเลย
เรื่องผลงานเนี่ยที่ส่งมานะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย อันนี้เราสามารถพูดได้บอกว่าพี่นุ้ย เรื่องที่เราดูกันอะปกติอะตอนที่แบบเราใช้เราเกณฑ์ในนี่กันอะ
อ่ะรออ่ะพูดเลยมาพูด
ก็คือหลักๆอะนะครับ ด้วยความที่ว่าอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบแล้วล่ะว่ามันมีคนส่งมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเราจะเปิดดูเนี่ยคือภาพผลงานก่อน แล้วอันไหนสะดุดตาถึงจะเริ่มไปอ่านฟอร์มถัดไปประมาณนั้นเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพวาดทั้งวิดีโอหรือจะเป็นแมปก็ตามนะครับ พวกเราดูหมดนะอืม
ครับใช่ครับอย่าอย่าอย่าฟังพี่ทูคนเดียวนะครับฟังพวกผมด้วยพวกผมก็เป็นคนดูงานทุกพวกคุณเหมือนกัน
แล้วอันไหนสะดุดตาก็
<laughs> อีแก่เขาเหลี่ยม
<chuckles>
<laughs>
<laughs> โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมคาตะ
ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่
โอเคถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเองก็ฝากน้องเอ็ม SpellMan ของเราไว้ด้วยนะครับเมื่อก่อนเขียนว่า SpellMan Wish ตอนนี้ก็เป็น SpellMan ธรรมดาแล้วโอเคครับน้องเอ็มก็บ๊ายบายครับขอบคุณน้องเอ็มมากครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้
ค่ะ บ๊ายบายอ้าวโอ๊ยขอโทษขอโทษผิดคิว
เจอกันครับ เออบ๊ายบายก็ได้บ๊ายบายก็ได้ไปพร้อมกันบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย